ฉันรู้ดี มันยากเย็นสักแค่ไหน จะหาใครมาเข้าใจกันสักคน เช็ดน้ำตา โดยไม่เคยถามเหตุผล และคอยยืนเคียงข้างฉัน ในชีวิตของบางคน ต้องอยู่อย่างเหงาใจ ไขว่คว้าสักเท่าใดก็ไม่เจอ แต่ว่าฉันนั้นโชคดี ที่ได้เกิดมาพบเธอ เธอ เธอคือคนนี้ อยากขอบคุณที่ได้อยู่เคียงข้างฉัน ให้ฉันได้ผ่านคืนวันที่ดี อยากบอกเธอว่าหนึ่งเดียวในโลกนี้ เธอคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน ในล้านคน เพียงหนึ่งคนที่ฉันขอ ก็มากพอให้อบอุ่นในหัวใจ เพียงผู้เดียว คอยจับมือของฉันไว้ เป็นกำลังใจให้ฉัน ในชีวิตของบางคน ต้องอยู่อย่างเหงาใจ ไขว่คว้าสักเท่าใดก็ไม่เจอ แต่ว่าฉันนั้นโชคดี ที่ได้เกิดมาพบเธอ เธอ เธอคือคนนี้ อยากขอบคุณที่ได้อยู่เคียงข้างฉัน ให้ฉันได้ผ่านคืนวันที่ดี อยากบอกเธอว่าหนึ่งเดียวในโลกนี้ เธอคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน
สวัสดีจ้าป้าเชง นี่พี่นัทนะ วันเกิดปีนี้ก็มีเพลงเพราะๆมาให้ฟัง ฟังดีๆล่ะ เพลงเป็นไงบ้าง เพราะใช่ไหมล่ะ ก็ มีกร เพราะๆมาฝากด้วยนะ แต่งเองเลยนะเนี่ยสำหรับเพลงพิเศษโดยเฉพาะ ตั้งใจฟังดีๆล่ะ สุขสันต์วันเกิดนะป้าเชง ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปี ขอให้วันเกิดปีนี้สุขหรือดี ขอให้หุ่นดีๆ อย่างนี้ตลอดไป มีความสุขมากๆนะ
เชงเข้าใจเองนะ Happy birthday มีความสุขมากๆ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เอ็นติดครุศาสตร์จุฬาตามที่หวังไว้ทุกประการเลยนะป้าเชงนะ แล้วก็ขอให้เจอคนที่รักเชงมากๆ ขอให้เจอแต่เพื่อนดีๆ แล้วก็ขอให้ยิ้มได้ทุกๆวัน ขอให้ทุกๆวันมีแต่ความสุขมากกว่าความทุกข์ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างที่ผ่านมา ทั้งเรื่องสอนพาณิชย์แล้วก็เรื่องอื่นๆ ขอบคุณมากนะป้าเชง เรื่องไหนที่เขาทำไม่ดีไว้เขาก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ
สุขสันต์วันเกิดนะเชง นี่เขาหมูแดงเองเออเชงมีความสุขมากๆ ร่างกายแข็งแรงแล้วก็เอ็นติดเอ็นติดนะจ๊ะ
ก็วันเกิดเชงเนาะก็ขอให้เชงมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ก็เป็นปีครึ่งแล้วนะที่เราเป็นเพื่อนกันก็ เชงเป็นเพื่อนที่ดีมาก แล้วก็ขอบคุณมากนะที่เชงช่วยเหลือเขามาตลอด ก็ เชงอยากเป็นครูใช่ไหม ขอให้เชง ได้ดังสมปรารถนา บ๊ายบาย Happy Birthday
Happy Birthday นะจ๊ะน้องเชง
สุขสันต์วันเกิดนะป้าเชง ขอให้มีความสุขมาก ๆ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ขอให้เอ็นติดเอ็นติดจ้า
สวัสดีป้าเชง นี่ไลน์นะ อืมก็ มีความสุขมากๆนะวันเกิดปีนี้ขอให้มีความสุข คิดอะไรก็สมดังปรารถนาคิดอะไรก็สมดังปรารถนา เออ ก็ว่างๆก็สอนได้บ้างนะแบบว่าใจไม่เก่งอะ่ะ แล้ววันนี้จะร้องเพลง Happy Birthday ป้าเชงด้วย ร้องเลยนะ Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday.
Happy birthday to Cheng.